นี้ค่ะ ย้ำไว้เข้าฟรี ถ้ากดไว้แล้วเสียตังค์ไม่แต่บาทหนึ่งทักมาด่าเจ๊นุกได้เลย รีบกดเข้าเลยตอนนี้ด่วน ด่วนค่ะ เจ๊นุกรับแค่200คนเต็มคือเต็มนะคะ 7,300 คนสวัสดีค่ะ รีบกดเข้าได้เลยฟรีนะ ย้ำว่ากดเข้าฟรี กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนบอกว่า มาจากไลฟ์สดเจ๊นุกนะคะ เจ๊นุกปิดรับเลยทันที มา 2,500 แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะทุกคนมา ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะแล้วขอหัวใจไรว้าวรัวๆ พิมพ์พร้อมมาเลยค่ะรัวๆมาค่ะแม่มา ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาจ้ะใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาขอบคุณทุกคนที่กดแชร์นะคะสวัสดี 7,100 คนค่ะมา ขอหัวใจไร้วาวรัวๆค่ะแล้วใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะแม่ กลุ่มยังทันนะบอกเลยว่ากลุ่มยังทัน กลุ่มยังทันนะคะ7,300 คนสวัสดีค่ะ <coughs> ใครอยากเข้ากลุ่มฟรียังทันนะต้องบอกก่อน อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆกลุ่มฟรียังทันนะคะเจ๊นุกรับแค่200 คนเท่านั้นใกล้เต็มละ โอเคใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วอามา กลุ่มฟรีใกล้เต็มเลยนะคะเจ๊นุกใกล้ปิดรับแล้วนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะอามาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา อามาโอเคมาพร้อมยังโอเคเดี๋ยวขอดูสายด่วนสายด่วนหายไปไหนวะ โอเคค่ะมา กลุ่มฟรีนะโอเครีบเข้ามา รีบเข้าได้เลยกลุ่มฟรีนะคะเข้าง่ายง่ายมาก โอเคค่ะมา อันนี้นะคะก็จะเป็นใบแรกที่เจนุกให้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนสวัสดี 7,500 คนค่ะมา นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแรกที่เจนุกให้นะคะ 7,500 คน capture ค่ะอันนี้นะคะก็คือ เจนุกนะคะให้รูด นี่นะคะ ใบเขียว เลขตรงใจใครไหม3ตัว2ตัว เลขตรงใจใครไหมนะคะรีบกดเข้าได้เลย 7,800 คนค่ะกลุ่มฟรียังทันนะ มา โอเคค่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนใบเขียวเพื่อตรงใจใครสวัสดี 8,000 คนค่ะ ดูก่อนนะให้ดูใบเขียวก่อนนะคะเผื่อตรงใจใครสวัสดีนะคะ 8,000 คนสวัสดีค่ะ โอเค มาแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขฝัน เผื่อตรงใจใครนะแม่ๆอันนี้ก็คือใช้วิจารณญาณนะคะ เจนุกไม่รู้ว่าเลขจอกอะไรนะคะ โอเคต่อไปสายด่วน ต่อไปสายด่วน ให้แคปสายด่วนมาหัวใจไร้ว้าวรัว หัวใจไร้ว้าวรัวสายด่วนมา มาสายด่วนงวดนี้ 5วันนี้มี3หางค่ะตะมุตะมิสายด่วน มา capture ค่ะให้จ่อนานๆเลยสายด่วนงวดนี้มี3หางเลขแบบตะมุตะมิเลขเล่นง่าย <coughs> เล่นง่ายค่ะ มา ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกัน สายด่วนขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะคะแม่ๆทุกคน 8,300 คนค่ะ ขอให้วันนี้ดวงเราหนุนนำกันนะคะแม่ๆสายด่วนงวดนี้เลขแบบน่ารักน่ารัก มี3หางแบบกรุบกรุบกริบกริบ กระดกหัวก็ได้นะ6 กับ 9อ่ะถ้าแบบงบเยอะหน่อยเนาะ กระดกหัวได้นะเพราะเจจะไม่เขียนแบบ9 กับ 6แล้วนะคะก็คือเอาเซนส์ตัวเองเลย ใครงบเยอะก็เพิ่มเลขได้ค่ะ6 กับ 9 516 519 605 905สามารถเพิ่มได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่เลย แล้วใครจะแบบกระดกหัวก็ได้กระดกหัว9ก็ได้นะคะใครจะแบบตรงๆก็ได้เลย แล้วแต่วัดดวงไปเลยค่ะ โอเคเลขห้องเจนุก551 115 511เลขห้องที่เจนุกพักอยู่ตอนนี้ คนดูแบบลดหวบเลยคนได้สายด่วนไป โอเคไม่เป็นไรค่ะแม่ ขอให้ฟังๆนะสายด่วนเจนุกมีแค่นี้แหละ ทุกคนกลุ่มยังทันนะ บอกเลยว่ากลุ่มฟรียังทันตอนนี้นะคะ กลุ่มฟรียังทันนะ กดแอดเข้าได้เลยค่ะกลุ่มฟรียังทัน กลุ่มฟรียังทันนะคะแม่ๆต้องบอกก่อนนะ เจนุกยังไม่ได้ปิดรับนะกลุ่มฟรีกดเข้าได้เลยตอนนี้นะคะ ยังทัน ขอให้แม่ๆทุกคนโชคดี ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ดวงเราหนุนนำกัน ไม่ว่าผลวันนี้จะเป็นยังไงให้รู้ไว้ว่าเจนุกทำเต็มที่ที่สุดแล้ว <coughs> แต่วันนี้เราต้องได้กรี๊ดค่ะแม่วันนี้เราต้องได้กรี๊ดไปด้วยกันค่ะ